จั๊กจั่น หวานสัดๆ ควงว่าที่เจ้าบ่าวไปลองชุดแต่งงาน ทำเอาแฟนคลับหายใจหายคอไปด้วยเลยก่อนหน้านี้ ที่นักแสดงสาวโพสต์ข้อความแปลกๆ ก่อนหน้านี้ หลายคนโยงว่า หรือวิวาห์จะล่ม หรือเปล่า ก่อนที่สาวจันจะออกมาแก้ข่าวว่าไม่ได้เกี่ยวกันคนละเรื่องเลย และล่าสุดจั๊กจั่นก็ได้อัปเดตความคืบหน้าถึงเรื่องงานแต่งงานที่กำลังจะเกิดขึ้น ว่าวันนี้ได้ควงสามีในอนาคตไปลองชุดแต่งงาน ซึ่งเป็นชุดไทยสำหรับงานพิธีมงคลสมรสของทั้งสอง ที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆ นี้ แฟนคลับหายกังวลได้แล้วนะคะ คู่นี้เอากันจริงแน่นอนคอนเฟิร์ม
Nope.
ได้เหรอ
ไม่เข้าหูก็เลยค่ะ ดูใจอยู่กับหนุ่มสงกรานต์ เตชะณรงค์